สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็งนะครับ เริ่มมีความหวังในการรักษาแล้วนะครับ หลังจากที่นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยได้ไขความลับจากสารสกัดในเมล็ดงา
อีกทั้งยังสามารถลดการใช้ยา ลดการแสดงออกของโมเลกุล พี ดี แอล หนึ่ง บนเซลล์มะเร็งเต้านมชนิดรุนแรงได้ ลดการอักเสบ ลดผลข้างเคียงจากการใช้ยา ถือได้ว่าเป็นรายแรกนะครับ ยังไม่เคยมีใครรายงานมาก่อนจึง
น้องแพงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ เคยป่วยด้วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อ สอง ปีก่อน ซึ่งรักษาตามขั้นตอนด้วยเคมีบำบัดหรือคีโม ที่เน้นการทำลายเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีผลข้างเคียงมากมาย แต่แพงกินสารสกัดจากเมล็ดงาควบคู่ไปด้วย ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งอีกทางหนึ่ง และช่วยให้ร่างกายเธอฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว จนตอนนี้หายเป็นปกติแล้ว
อย่างที่เราเห็นผลเห็นคนอื่นที่รักษาใช่ไหมคะ ก็คือจะมีสักกี่คนที่จะแบบ จะใช้ชีวิตได้ปกติแบบหนู
นักวิจัยท่านนี้อธิบายว่าเซลล์มะเร็งเมื่อแบ่งตัวและขยายใหญ่ขึ้น จะกระตุ้นให้สร้างหลอดเลือดใหม่ เพื่อดูดอาหารไปเลี้ยงก้อนมะเร็ง พร้อมกับแบ่งเซลล์ผ่านหลอดเลือดและเนื้อเยื่อไปยังอวัยวะอื่น จนมะเร็งกระจายไปทั่วร่างกาย ซึ่งสารเซซามินจากงาจะช่วยไม่ให้เซลล์มะเร็งสร้างหลอดเลือดใหม่ทำให้ไม่สามารถดูดอาหารได้ จนต้องฝ่อไป และถูกร่างกายกำจัดในที่สุด งานวิจัยนี้มีการจดสิทธิบัตรแล้วทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งผลิตสารสกัดจากงาในเชิงพาณิชย์ซึ่งอย่างพบว่าช่วยฟื้นฟูระบบสมองที่ถูกทำลายได้ด้วย มีผู้ป่วยที่อาการดีขึ้นหรือหายขาดจากการกินสารสกัดจากงามากมาย กลายเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านนี้ภูมิใจที่สุดที่ช่วยให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้น
โดยดร.ปรัชญาเนี่ยนะครับบอกว่างานวิจัยนี้ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างมาก เพราะว่าสามารถนำผลงานวิจัยที่เคยอยู่บนหิ้งเนี่ยมาต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์ได้ มีการนำเม็ดงามาสกัดผลิตเป็นอาหารเสริมได้ โดยไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ที่สำคัญดีต่อสุขภาพ อย่างไรก็ตามครับ อาจารย์ก็เตือนบอกว่าไม่ควรนำงาดำดิบเนี่ยมารับประทานโดยตรง เพราะว่างาที่กินเนี่ยเป็นเม็ดจะไม่ย่อย แล้วที่สำคัญเนี่ยอาจจะมีผลก็คือทำให้ท้องอืดต้องนำมาคั่วให้สุกเสียก่อนนะครับ และในกระบวนการคั่วเนี่ยหากใช้ความร้อนมาก จนเม็ดงาไหม้เนี่ยอาจทำให้โปรตีนบางชนิดในงากลายเป็นสารพิษได้นะฮะ ทางที่ดีก็ฟังแบบนี้แล้วหลายคนรีบวิ่งไปหางาดำเลยนะฮะจะรับประทานอย่างที่อย่างที่อาจารย์เตือนเอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วได้ผลมากๆก็คือต้องเป็นสารสกัดออกมา